ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวพิจิตรกับสาวสุรินทร์นะครับผม นี่ก็มายามหนูคือเก่าครับ มื้อนี้ห้าหลังครับผม กับที่เฮาโม้ไว้ครับ ไปเบิ่งกันครับว่าจะได้โตบ่ครับผม มื้อนี้ดักในหมายป่าอ้อยครับ ไปครับ หลังแรกกับหลังที่สองก็อยู่นำกันนะครับผม โอ้ ว่าจะถืกหรือเปล่าครับ ไปกันครับ เมื่อคืนนี้เอามาดักอีกสามหลังครับผม กับโมเฮาโม้เองสามหลังครับ นี่ครับ ว่าจะถืกบ่ ว่าจะได้หางจักหางบ่มื้อนี้ ใครวะ ถืกบ่เนาะ เรียบร้อยครับพี่น้อง หงายท้อง หงายท้อง บอกแล้ว เจออาหารผมเฮ็ดเอง แล้วก็กับโม้ครับนี่ เรียบร้อยครับ หนึ่งหางครับ ให้ผู้ใดมาอารมณ์ดีแท้ หนาวบ่ คือจั่งใด เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปหลังที่สองครับ ในป่าอ้อยครับ <coughs> ไว้นี่ก่อน หลังที่สองเป็นไดเนาะ หลังที่สองนี่บ่แม่นกับโมเองนะครับ กับเหล็ก แต่เป็นเหยื่อขี้ไต้ครับ พี่ กับหาย หายครับพี่น้อง กับหาย ตึงๆ ตึงๆ ครับพี่น้อง บ่น่าเหลือนะ ตึงๆ ครับ ตึงๆ ตึงๆ ตึงเปี้ยเลย โอ้ย คือดึงยากแท้ มันเย็นครับผม มันเอาออกบ่ได้ นี่ พี่น้อง ดำเมี่ยมเลย ของแท้ครับผม เหยื่อขี้ไต้ครับ นี่ สองหลังสองแต้มครับพี่น้อง ไปเฮาไปแจ้งก่อน นี่ครับ สุดยอดบ่ จะจื้อบาดนี่ ไปครับผม หลังที่ต่อไปครับ ก็มาครับผม หลังที่สาม ที่สี่ ที่ห้าครับ ไปทางนี้แล้วครับ ไปลุ้นนำกันว่าจะได้บ่ครับ แต่ที่ฮู้ได้แล้ว สองหางพี่น้อง ตรงนี้หลังหนึ่งถืกบ่น้อ โอ้โห หนูมันอยู่หรือเปล่า โอ้ย หนูบ่อยู่ครับตรงนี้ นี่ฮู เอาเหยื่อขี้ไต้ดัก บ่ติดครับ นี่ กับผมโม้เองครับ เก็บขี้ไต้ก่อนครับ ไปครับ หลังต่อไปครับ ไปลุ้นนำกัน ได้บ่ หลังนี้บ่ถืกแล้วแหละ หลังนี้ก็บ่น่าจะถืกครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอยมันกัดอ้อย มันบ่มาครับ ถ้ามาก็บ่น่าเหลือนะ เอ้า เสือกอยู่ใดล่ะ บ่มาครับ นี่บ่มา ต่อไปหลังต่อไปครับผม ต่อไปหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายและท้ายสุดครับ ไปเบิ่งครับ หมายป่าอ้อยอย่างนี้นะครับนี่ ผมก็เพิ่งมาดักมื้อแรกครับผม หมายป่าอ้อยมื้อนี้เนี่ย เมื่อคืนนี้บ่ได้ไปดอก บ่ถืกครับพี่น้อง บ่มาครับ ทางกันเป็นอย่างนี้ครับ ดักเหยื่อขี้ไต้วางไว้อย่างนี้ครับ บ่ถืกครับ อ่ะ ไปครับผม ไปสรุปผลกันเลยครับ ก็โอเคครับพี่น้อง กะมื้อนี้ยามเสร็จแล้วครับผม <coughs> กับโมของเฮาเองครับนี่ กับโมดิฟายเฮาเฮ็ดเองครับ เฮ็ดมาจากพลาสติกครับผม นี่ มันก็ได้ผลอยู่แล้วครับนี่ ได้โตหนึ่ง แต่โตนี้มันบ่เข้าครับ นี่เหยื่อขี้ไต้ครับ ได้โตหนึ่งครับ หนูแผงครับนี่ โตบักใหญ่เลยครับ นี่ กำลังอุ่นๆ เลย เพิ่งติดครับนี่ อันนี้ฉีดน้ำหอมครับ เหยื่อขี้ไต้ฉีดน้ำหอม น้ำหอมเฮ็ดเองครับนี่ แล้วก็เหยื่อนี่ก็เฮ็ดเองครับ นี่ ลำครับผม นี่เฮ็ดเอง แล้วก็ฉีดน้ำหอมสองทีครับ กะมื้อนี้กะสำเร็จอยู่ครับผม ไอ้กับโมดิฟายของเฮา ได้โตอยู่ครับมื้อนี้ <coughs> แต่หลังนี้บ่ได้ กับอีกสองหลังบ่ได้ครับ แต่หลังนี้บ่แม่นกับโมดิฟาย อันนี้กับซื้อเขาเองครับ ซื้อมาเองเฮ็ด ก็โอเคครับ กะมื้อนี้ก็ได้สองหางครับ สองแต้ม ก็ดีอยู่ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม ยามมื้อแลง มื้อนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ อย่าพลาดคลิปผมนะครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ นี่ นี่ นี่